พี่น็อต อยู่นี่เอง ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาตองมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ตองมาก็ดีแล้วลูกนั้นวันนี้อยู่กินข้าวกับแม่นะ
ใครจะไปมีอารมณ์กินคะ พี่น็อตออกมาคุยกับตองเดี๋ยวนี้เลย
น็อตอย่าทะเลาะกับตองนะลูกคุยกันดีๆ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราไม่ทะเลาะกันหรอกครับเราคุยด้วยเหตุผล ตองเป็นอะไร
ยังจะมาถามอีกเหรอ เดี๋ยวนี้บ้านใหญ่นะมีเงินเยอะมากเหรอ
พี่แค่มาดูแลแม่บ้างไม่ได้เหรอ
มาดูแลเหรอนี่มา3 ครั้งแล้วแล้วพ่อแม่ตองใครจะดูแลฮะ
ตองหุบปากไปเลยนะตอนที่แม่พี่อยู่ที่บ้านน่ะตองก็เอาแต่ว่าแม่พี่เนื้อตัวสกปรกมอมแมมเหม็นพอตองทำตัวไม่ดีใส่แม่พี่แม่พี่ก็ย้ายออกมาพี่ก็แค่มาเช่าบ้านให้แม่พี่อยู่พี่ก็แค่แวะมาดูแลแม่พี่บ้างไม่ได้เหรอ
นี่พี่ชักจะเริ่มเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอีกแล้วนะถ้าล้อกันทีไรไปหนีทุกทีเลยอะ
ตอง ตองกับน็อตอย่าทะเลาะกันเลยนะลูก เดี๋ยวแม่จะไปอยู่บ้านพักคนชราเอง อย่าให้เรื่องของแม่ต้องทำลายชีวิตคู่ของพวกแกเลยนะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมไม่มีทางปล่อยให้แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราเด็ดขาดครับถ้าผมยังทำให้แม่เสียใจเพราะคนพวกนี้อยู่ ผมก็ไม่สมควรเป็นลูกแม่อีกต่อไป
พี่น็อต พูดนี้หมายความว่าไงฮะ
นี่ตองยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เมียมันหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่แม่มันมีคนเดียว พี่เลือกแม่
พี่น็อตนี่มันจะเกินไปแล้วนะนี่พี่พูดอย่างนี้พี่ไม่รักตองแล้วใช่ไหม
พี่เคยรักตองมากแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไม่ว่าตองจะพูดยังไงพี่ก็จะไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวเราไปหย่ากัน
อะไรนะ พี่น็อตนี่พี่จะหย่ากับตองเหรอ นี่พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะไงฮะพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง
พอแล้ว พอแล้วอย่าทะเลาะกันพ่อแม่เลย แกสองคนอย่าหย่ากันนะ
นี่ยายตอง ฉันให้แกมาคุยตั้งนานแล้ว ยังคุยไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
แม่ ทำยังไงดีอะคะพี่น็อตเขาจะเลิกกับตองอะแม่เขาจะหย่ากับตองเขาจะหย่ากับตองจริงๆนะแม่ เฮ้ยพอแม่คนเดียวเลยอะ
แกไม่ต้องกลัวหรอกนะ นี่น็อต แกลืมอะไรหรือเปล่าฮะ ก่อนที่แกจะแต่งงานกับตอง แกทำสัญญาอะไรไว้ แกบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกจะไม่หย่ากับตองไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นพวกแกสองคนหย่ากันไม่ได้ ไม่งั้นแกต้องจ่ายค่าชดเชยให้ครอบครัวฉัน2 ล้าน แกลืมไปแล้วเหรอ
น็อต นี่มันเรื่องอะไรกันนะลูกแต่งงานกันทำไมต้องทำสัญญาด้วย
ใช่ครับแม่ เพราะว่าครอบครัวพวกเขาเป็นคนไม่ดียังไงล่ะครับคิดแต่อยากได้ของของเราแต่แม่ลืมไปหรือเปล่าครับ ตอนนั้นผมเซ็นสัญญาก็จริงแต่ผมก็เพิ่มเงื่อนไขไว้ข้อหนึ่งผมสามารถเลิกกับตองได้นั่นก็คือ ถ้าตองเขาไม่ทำพฤติกรรมไม่ดีกับแม่ผม แต่ตอนนั้นนะตองเข้ามาอยู่ในบ้านของผมตองก็ทำไปเรียบร้อยแล้วด้วย ผมมีกล้องวงจรปิดผมมีหลักฐานผมสามารถเลิกกับตองได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
แม่ แบบนี้จะทำยังไงอะแม่
เรามาทำเรื่องนี้ให้มันจบสักทีเถอะ เดี๋ยวเราไปหย่ากัน และตองอ่ะก็พาครอบครัวของตองย้ายออกจากบ้านหลังนั้นด้วย
ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวฉันหย่าเด็ดขาด ตองแกไม่ต้องกลัวหรอกนะ ถ้าเราไม่หย่าน่ะ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก แล้วฉันก็ยืนยันนะ ว่าฉันจะไม่ยอมย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเด็ดขาด
บ้านหลังนั้นนะที่พ่อแม่อยู่มันเป็นบ้านของพ่อผมที่ทิ้งเอาไว้ให้แม่ของผมอยู่ ถ้าแม่ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ผมจะฟ้องหย่าแล้วก็ไล่แม่กับตองออกจากบ้าน
พี่น็อต พี่จะต้องเสียใจจำเอาไว้นะ
พี่ไม่มีทางเสียใจหรอกตอง ตอนนี้พี่มีความสุขมาก ตองรีบไปเก็บของแล้วก็ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นซะ ถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้พี่จะไปฟ้องหย่าตอง
ไปยี่ตองไปเก็บของ
เอ้าแม่ทำไมแม่ยอมแบบนี้
ก็เออสิวะ เราสู้อะไรก็ได้แล้ว โถ่ไปกลับบ้าน
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมจัดการเรื่องนี้ช้าไป ที่ทำให้แม่ต้องลำบาก
ไม่เป็นไรหรอกลูก ลูกชายของแม่เก่งที่สุดแล้ว
ต่อไปเนี้ย ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแม่อีกแล้วนะครับ ผมจะเป็นคนดูแลแม่เอง
จ้าลูก
ผู้หญิงที่ให้กำเนิดเรามีคนเดียว เราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด